คุยเรื่องสวนิดนึง
ครับผม
อาจารย์ธนพรก็ตามสวมาโดยตลอดเราก็เคยคุยเรื่องนี้กันหลายครั้ง
ครับผมฮะ ใช่ครับ สวสีส้มผมเปิดประเด็นตั้งแต่ปีใหม่ ครับ
ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่ปิดรับสมัครแล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงของการเลือกกันอยู่นี่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
คนสมัครน้อยนะอาจารย์
ใช่ฮะใช่ใช่
48,000 กว่าคน
ถูกครับ
เดิมที่เก็งกันไว้นี่หลักแสน
ใช่ครับ
คำถามก็คือว่า
ครับ
1คือเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้ว2ก็คือ
ครับ
หลังจากนี้สวสีส้มจะเป็นยังไงฮะอาจารย์
ครับผมฮะเอาประเด็นที่หนึ่งก่อนนะผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงเจออุปสรรคนะครับค่าสมัครสูงใช่ไหมฮะรวมถึงคนที่มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้กติกาบอกเลยว่าท่านต้องลาออกก่อน นะครับแล้วก็ไม่ได้มีมาตรการอะไรที่แบบเดียวกับสสนะตอนที่เป็นสสเนี่ยนะครับมันมีมติครม.บอกว่าถ้าลาออกจากราชการแล้วไปสมัครสสเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
กลับมาถ้าสอบตกเนี่ยกลับมารับราชการได้นะครับแต่กรณีของสวเนี่ยมันไม่มีก็จะมีคนซึ่งอยู่ในอาชีพเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วกัน
ครับ
นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยเขาก็ไม่ซีเคียว นะครับมัน
เขาก็ไม่กล้าออกมาสมัคร
ถูกครับถูกฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยถ้ามีมติโทษถ้ามีมติครม.รองรับแบบกรณีข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐลาออกไปสมัครสสเนี่ยแล้วไม่ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
อันนั้นเขามีมติชัดเจน
อืม
นะครับแต่เรื่องสวเนี่ยไม่มี
อืม
นะครับคราวนี้กลับมาบอกว่าเรื่องสวสีส้ม
ครับ
48,000 เนี่ยนะครับหลายคนก็ห่อเหี่ยวคุณอ๊อฟว่าเอ๊ะมันจะจัดตั้งอะไรกันมาแม้กระทั่งกรุงเทพใช่ไหมเมื่อวันก่อนใช่ไหมครับ
อืม อา ครับ
เขตอะไรนะปทุมวันใช่ไหมครับบางกลุ่มสิ่งแวดล้อมนะครับ
ฮะ อา
เอาเป็นว่าผมเอาข้อมูลมาให้ดูสั้นๆอันนี้เป็นตารางผู้สมัครสวตามกลุ่มอาชีพ
อันนี้มันจะสะท้อนถึงอะไรอาจารย์ ครับ
นะครับทั้งประเทศไทยคือเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าสวในรอบนี้เนี่ยไม่ได้ยึดโยงกับพื้นที่
อืม ครับครับ
นะครับเขายึดโยงตามกลุ่มอาชีพเราจะเห็นข้างบนนะครับกลุ่มสีเขียวนี่คือกลุ่มที่มีคนสมัครน้อย
ฮะ
นะครับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมมาถึงกิจการอื่นๆแล้วก็ข้างล่างเนี่ยนะครับกลุ่มสีแดง 5,211 นะครับกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการไปถึงกลุ่มสีกลุ่มอาชีพทำนาปลูกพืชล้มลุก
โอ้โฮผู้สูงอายุ 5 อันนี้เยอะ
นะครับ ผมก็จะบอกว่าถ้าเราไปดูเป็นลายจังหวัดแบบผมเป็นลายอำเภอเนี่ย
ครับ
เราจะรู้เลยว่ากระบวนการที่มีการจัดตั้งเนี่ยจะเทน้ำหนักไปที่กลุ่มสีแดงๆข้างล่าง
อืมคนเยอะนี่แปลว่าอาจจะจัดตั้งมา
ฮะ ก็ถ้าเราเชื่อก็มันมีกระบวนการจริงๆ
อา
นะครับแต่ไม่เข้าใจว่าวิธีการเลือกไงนะครับอ้าว
อืม
กลุ่มที่จัดตั้งหรือเซตกันมาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่คนสมัครเยอะๆส่วนกลุ่มข้างบนเนี่ยนะครับก็แน่นอนแหละว่าคนสมัครน้อย
ครับ ฮะ
เราเห็นไหมครับว่าอันนี้ผมจะดูนะสวสีส้มนะครับเราดู6เซลล์บนนะ
อา
ดูอาชีพสิฮะ
อา
อาชีพกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่ยากที่จะจัดตั้ง
อ๋อ
นะครับ เราจะเห็นเลยไหมครับ
อะผู้ประกอบการอุตสาหกรรมสื่อสารมวลชน
ถูกฮะ เนี่ยครับยากที่จะจัดตั้งนะครับ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
แล้วผมเรียนคุณออฟนะครับกติกาการเลือกสวเนี่ยนะครับ
ฮะ
พอมาถึง200คนเนี่ยนะครับ
ฮะ
ทุกอาชีพเท่ากันนะครับ อาชีพละ10คนครับ
อืม
สำรอง5คน
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะไปกองอยู่กลุ่มอาชีพสีแดงๆเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันเท่ากับว่าคู่แข่งขันคุณเพิ่มขึ้น นะครับแต่จำนวนสุดท้ายปลายทางเนี่ยคุณก็ได้10 คนเท่าเดิม
มันก็เท่ากันอยู่ดี อา
นะครับผมเลยจะบอกว่าถ้าเราเอาตามนี้ว่าถ้ากลุ่มสีเขียวเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นผู้แทนที่ได้แน่ๆ60คน นะครับแล้วดูลักษณะอาชีพสิ
ครับ
ใครไปดูโพลสมัยเลือกตั้งสส
ฮะ
นิด้าโพลหรืออะไรก็แล้วแต่ผมอาจจะโชคดีกว่าหลายคนเพราะผมเห็นรายละเอียดประกอบ
ครับ
เราก็จะรู้ว่ากลุ่มอาชีพไหนเนี่ยนะครับในผลโพลตอนนั้นเนี่ยเขาโน้มเอียงจะเลือกไปทางไหน
ครับ
นะครับเพราะนั้นกลุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับ
เขายังไงฮะ
ผมการันตีว่าสวสีส้มแน่นอน60คนนะครับเพราะกลุ่มละ10 คน
อ๋อ แปลว่า
นะครับ
สีส้มนี่60 คนแน่นอน
ฮะ ส่วนกลุ่มสีแดงข้างล่างนะครับเอาผมเคลมว่าเป็นไม่ใช่สีส้ม
สีอะไรฮะ
ก็60คนอีกเช่นเดียวกัน
แต่ไม่รู้สีอะไร
ฮะก็เอาว่าไม่ใช่สีส้มกันแล้วกัน
อาจจะเป็นขั้วตรงข้าม
ดูตามปรากฏการณ์นะครับ
ก็เจ้ากันแล้ว
ถูกฮะเพราะนั้น
เท่ากัน 60 60
ผมเคยบอกแล้วไงว่าสวสีส้มเนี่ยนะครับการตั้งเป้าเนี่ยตั้งเป้าที่1ใน
ครับ
3ของกติกาตามรัฐธรรมนูญเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับสวมี200 1ใน3ก็คือ67 ผมให้ถึง70เลย
ครับ เอาขาดไปนิดนึง
นะครับเท่าที่ดูก็60นะได้แน่ๆ
อา
นะครับเพราะอะไรฮะเพราะมันมาโดยสภาพมันเอง
ครับ
นะครับเพราะคนที่จัดตั้งไปกองกันอยู่ข้างล่าง
เออ
แล้วมันผลสุดท้ายเนี่ยก็คือทุกอาชีพ10คนเท่ากัน
เออ
คราวนี้กลุ่มสีเหลืองๆตรงกลาง
ยังไงฮะตรงนี้
กลุ่มสีเหลืองตรงกลางเนี่ยนะครับผมก็จะบอกว่าโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับที่จัดตั้งกันอย่างอิสระนะครับคือเป็นอิสระกันแหละไม่มีเจ้ามือนะครับอย่างน้อยเนี่ย3กลุ่ม
ครับ อืม อืม
กลุ่มที่1ศิลปะบันเทิงกีฬา
ครับ
นะครับ10แล้วนะครับกลุ่มที่2สายประชาสังคม
อา
NGO
อา
นะครับและกลุ่มที่3คือพนักงานลูกจ้างเอกชน
ครับ
นะครับเราไปดูการเลือกตั้งขอโทษนะเลือกบอร์ดประกันสังคมเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเอาเป็นว่าในท่อนกลางซึ่งเหลืออีก8กลุ่มเนี่ยนะครับ
อา อา
เป็นสีส้มแน่ๆ3 ก็คือ30นะฮะ
อืม 30บวก60
90 นี่แหละครับสภาพสวสีส้มมันจะเกิด
แปล อย่างนี้แปลว่า90เนี่ย
นะฮะ ครับผม
ถ้าเราอ่านใจในมุมของ
ครับ ครับ
สีส้มเนี่ยเขาพอใจไหมอาจารย์
ฮะครับ เอาพอใจนี่เพราะเขาตั้งเป้าอยู่เท่าไหร่
เขาต้องการแก้รัฐธรรมนูญ
เขาต้องการ1ใน 3ผมถึงต้องบอกไงว่าคำว่าสวสีส้มเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
ไม่ได้แปลว่าเขาต้องชนะมัน
อืมอืมอืม
ชนะทั้ง200มันเป็นไปไม่ได้เรารู้กันดีทุกคนเรารู้กันดี
ครับ อืม
แต่เราดูเป้าหมายนะครับซึ่งผมเคยพูดเอง
อืม
แล้วคณะที่เขารณรงค์กันเนี่ยเขาก็ใช้ตัวเลขนี้เป็นเกณฑ์เขาไม่ใช่มาลอกผมนะเขาก็ดูตามเงื่อนไขในรัฐธรรมนูญเพราะนั่นคือเป้าหมายของเขา
อา โอเค
เขาก็ตั้งเกมแค่นี้เราก็ได้เห็นแล้วว่า
ครับ
มันทิศทางเนี่ยมันไปได้นะครับเพราะผมได้แสดงให้เห็นแล้วว่ากลุ่มอาชีพอย่างข้างบนเนี่ย6กลุ่มเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แน่นอนคนสมัครน้อยแล้วการคัดสรรเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะถูกล็อกด้วยกติกาว่าอาชีพละ10
ครับ
10 10 10 10 10 10คุณสมัครไป
อืมอืม
5,000 คุณก็ได้ 10 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันต้องเข้าใจกฎกติกากันตรงนี้ก่อน
อืมอืมอืม ครับ ครับครับ
นะครับแน่นอนการจัดตั้งมีแต่วิธีการจัดตั้งผมดูนะพอ
อืม
พอไปจัดตั้งกองกันข้างล่าง
ไปอยู่กลุ่มล่าง
ผมถึงได้บอกว่าอย่าไปหวั่นไหวกับตัวเลขเอ้ยโอ้โหกองกันตรงนี้เป็น10เป็นพันเราต้องเข้าใจว่าสุดท้ายมันเหลือ10คน
ฮะ โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือตัวเลขที่เอามาให้ดูเลยนะครับว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับที่คิดว่าสมัคร
ครับ อืม
48,000 กว่าดูท่าจะหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวังแต่นะครับเมื่อกี้ตัวเลข90ใช่ไหม
ฮะ
อีก110ก็ต้องเข้าใจว่าอ้าวก็ต้องเป็นกระบวนการที่ไม่ใช่สีส้ม
ครับครับ
นะครับจะสีไหนก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าอาจจะหน้าตาคล้ายๆของเก่านะครับและแน่นอนว่า1ใน110เอา2ใน110อันนี้ผมเอามาเปิดเลย
อ๋อ ฮะ
1ใน110คือสมชายวงศ์สวัสดิ์ แน่นอนตัว
เป็นประธานด้วยเลยไหมฮะ
เอาแน่นอน
อ๋อ
ถามว่าทำไมผมถึง เชื่ออย่างนี้ผมว่าพี่ตู่ก็รู้จักคนนี้
อา อา
เพราะผมไปดูผู้สมัครที่จังหวัดมหาสารคามพี่
ฮะ
ปรากฏชื่อศรีเมืองเจริญศิริ
อา
ศรีเมืองเจริญศิรินี่นะครับถ้าใครตามข่าวการเมืองมาตั้งแต่ยุคพรรคไทยรักไทย
ครับ
ตอนนั้นเขาท่านเป็นสวปี
อืม
43แล้วท่านคนนี้แหละนะครับคือมือปฏิบัติการในการเข้าไปบริหารจัดการวุฒิสวในยุคสมัยของไทยรักไทย
อืม อ๋อ
นะครับแล้วเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสมัยท่านนายกสมชาย
ครับ
และแน่นอนว่าคนในพรรคเพื่อไทยและไทยรักไทยรู้ดีว่าศรีเมืองเจริญศิรินี่สายตรงจันทร์ส่องหล้าของแท้
อ๋อ
แล้วงวดนี้ไปลงที่มหาสารคาม
โอเค
ได้ไม่ได้ไม่ทราบ
ครับ
แต่เขาลงเนี่ยเขาก็ต้องคิดว่าเขาได้ แล้วถ้าเขาได้ขึ้นมาก็คือภารกิจนะครับส่งให้คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
อืมๆๆๆ
ถึงฝั่งฝัน
เป็นประธานวุฒิ
เดอะสตาร์ แหวกฟ้าคว้าดาว
<laughs> โอเค
ครับ
อ่ะถามฝั่งนี้บ้างคุณจตุพรมองทิศทางสวยังไงแม้ว่าตอนนี้กระบวนการยังไม่แล้วเสร็จอาจจะเป็นหรือไม่เป็นอย่างที่อาจารย์ว่าก็ได้แต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปจากสวชุดเดิมขนาดไหน
คือมันเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเป็นไปตามอาจารย์จ้าว่าเนี่ย
ฮะ
จะเป็นการเลือกที่ไม่สำเร็จ
ยังไงฮะ
คือได้เลือกแต่จะไม่ได้เป็น
เออ
เพราะว่าจะเต็มไปด้วยเรื่องการร้องเรียน แบบมันถูกออก ให้สำเร็จกับล้มเหลวเนี่ย พอๆกัน
ครับ
ความจริงล้มเหลวอาจจะให้มากกว่ากันเสียด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะว่ามันหนีระบบฮั้วกันไปไม่ได้
อืม
นะครับการเลือกสวในลักษณะอย่างนี้ และถ้ากติกานี้ยังอยู่ครั้งต่อไปครั้งหน้านี่คนจะออกแบบยึดเลย
อืม
นะครับเพราะว่าครั้งนี้ 48,117 คนใช่ไหม
ครับ
นะครับลงต่อไปนี้หาคน 48,000 คุณสมบัติแบบนี้เนี่ย
ฮะ
นะครับแล้วลงทุนหัวละหมื่นเอา480 กว่าล้านเองนะ
เออ
แล้วก็ตั้งองค์กรตามรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ
ฮะ
นะครับหรือว่ากสทช.
เออ
นะครับศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครอง
ถู กกว่าสสอีก
เท่ากับนายกอบจ.จังหวัดใหญ่2จังหวัด
อ
เห็นไหมื
ม
ทีนี้เนี่ยถามว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับผมว่ามันมีกลไกเชิงซ้อนอยู่
ยังไงฮะ
เพียงแต่มันไม่เห็นตัวเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ดูเนี่ยครับที่ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมโผล่พรวดเลยนะ
อา
ไอ้นั่นที่เราเห็น ไอ้ที่เราไม่เห็นเนี่ยนะครับเพราะผมเองก็เห็นว่าการรณรงค์ปรากฏการณ์เรื่องสีส้มเนี่ยมันรณรงค์กันหนัก
ครับ
ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไปตั้งตัวตั้งหลัก
เออ
นะครับและก็วางแผนออกแบบ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ในจำนวน 48,000 เนี่ยนะครับเมื่อซอยแบบที่อาจารย์จ้าอธิบายผมไม่รู้ว่าซ่อนเงื่อนกันจำนวนเท่าไหร่เพราะบางทีเวลาสมัครมันจะมีคนออกแบบเดินเดินเนี่ยนะคือไอ้มือจัดตั้งจัดวางเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันละเอียดยิบ
ฮะ
นะครับเพราะว่าจำนวน 48,000 นี่สำหรับมือการเมืองจัดตั้งไม่ยาก
ครับ
นะครับเพราะว่าจะถูกออกถ้าถูกออกแบบผสมจริงอยู่มาเองโดยสุจริตนี่ก็มีจำนวนหนึ่ง
อืม ก็มีอืม
นะครับแต่ผมเชื่อว่าจัดการมากกว่า นะครับคือความเป็นจริงค่าสมัคร 2,500 เนี่ย
ครับ
นะครับมันน้อยกว่าสมัครสสนะ
ฮะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเนี่ยสมัครแล้วมันเพื่อจะต้องไปเลือกกันเอง มันจะต้องมีผู้ลงทุน
ครับ
นะครับที่มันซ่อนอยู่ที่ออกแบบถ้าเนี่ยนะครับถ้าเราเองเห็นว่าสวมีความจำเป็นซึ่งเห็นอยู่แล้วนะครับกับเรื่ององค์กรอิสระจะต้องไม่ลืมว่าตั้งศาลรัฐธรรมนูญนะ
ใช่ครับ
ศาลปกครองนะปปชนะกกตนะผู้ตรวจการแผ่นดินนะคตงนะกสทช
โอ้โฮ
นะครับ
เพียบ
เออ
เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วจัดได้ง่ายกว่าการเลือกตั้งสส
ฮะ ครับ
อย่างที่ผมบอกว่าลงทุนเท่ากับนายกอบจ2จังหวัดยึดประเทศเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะ ถ้ามันเป็นแบบอาจารย์จ้าว่าไม่ว่าข้อ1หรือข้อ
ครับ
2การเลือกครั้งนี้จะไม่สำเร็จ นะครับคือจะได้เป็นเหมือนสวทั้งสองชุดอ่ะ คือหมายความว่าได้บางส่วนได้รับรองได้รับเงินเดือน5 เดือนแต่ไม่ได้ทำงานอ่ะ นะครับมีอันเป็นไป
รับรองไม่ครบ
อา
มีอันเป็นไปเสียก่อน
อาๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมสังหรณ์ว่าการเลือกสวรอบนี้เนี่ย มันจะไม่สำเร็จ
โอ้โฮ